เต็มท้องอยู่นะแม่มึงว่าจะปั่นได้บ่เนี่ย อืมอันนั้นมานั่งพี่เนี่ย จังได๋ นี่ครับเนื้อมันสิแน่นจังซี่เด้ปลาดูครับนี่เบิ่งหมูเจ้าเบิ่งด้วยก็สิว่าหมู่ผมสั่งมาบ่สั่งมาบ่แม่นเด้บางคนหมู่บ้านก็ถามว่า โอ้โหติดตามด้วยขนมเส้นครับผมตามด้วยข้าวย่อยแล้วก็ใส่อีก ต้มปลาต้มปลา ว้าว เรียบร้อยครับ อืม ว้าว
นี่ซื้อได้
ผักกระแยงธรรมศาสตร์ครับ ไปใส่เกียงความหัวมัน ใส่ตุ่มปลาในหอมปานนังเด้อ จางจาง
โอ
แห้ง้ ลองซิมน้ำมึงมาเนี่ยคือลุงแน่ลุงแน่ เนี่ยฝีมือลุงต้อยกับวันฉลองลุงกับอัน น้องเมีย เย็นแล้วสดในแง่ไงทั่วๆแน่เนี่ย
โอ
กินพอได้วะพอได้เลยเนาะ
้ เขาทาอยู่ว่ะ
ว่าลุงต้อยก็อ้วนก็เกินตัวนี้เลย เสร็จเรียบร้อยครับต้มปลาลวงน้ำจังหน่อยได้บาทก็กระเสียบ เนื้อปลาโดเบิ่งเนี่ยโอ้ยมันแน่นเลยครับคำว่าเนื้อปลาโด
สั่งเชียงว่า โทรมาบอกเมื่อวานในคำนะ
นี่ครับเนื้อมันสิแน่นจังซี่เด้ปลาโดครับนี่เบิ่งหมูเจ้าเบิ่งด้วย มาสู่ภาคเถอะ เอฟ ซี ก็ให้มาเอาเบียร์ไปให้เล่าหรอวะ โอ้ย
อายฮ้อนทนเกิน
ปลาทูมาขึ้น สอง นี่ ปลาคอครับปลาคอปลาคอ วางมัน ปลานี่อยากให้คุณพูดถึงไข่มันไหลป๊อดไข่เต็มท้องเลยบึง
อืม
นี่ คือหัวปลาโอ้ย มาสุดๆก็เถอะพ่อแม่พี่น้องเลยพุ่นน่ะ เจ้าเบิ่งโลด
ปลาเค็งแม่ใหญ่ๆท้อง
แต่ว่ากันอยู่บ้านเฮาก็ถือว่าใหญ่เติบเนาะ โอ้ยพุ่นน่ะ เรียบร้อยครับเบิ่งให้ยายซิมใหม่อีกแน่ยายซิมใหม่อีกสักรอบเนี่ย
อืมซิมแซ่บแซ่บแซ่บ
อันนี้ซ้อนยายเอาให้นำเลย
มาแต่แม่
อืม
เอามากินต่อยมาเด้อมาเด้อ
เนี่ยหวานหวาน ให้ยายซิมก่อนเนี่ยเออ
กินตอนสิ้น
เอาน้ำน้ำ
ตอนปลาโด
น้ำสดได้ไหมล่ะ
นี่น้ำมีอยู่
อ่าเออเอา หากินยากเรื่องปลาโด
เออแซ่บ
แซ่บคือฮ้อน
เจ้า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 
ที่เจียวเจียวปลาแดกครับเบิ่ง อืมเนื้อที่อร่อยคือเนื้อพงแก้ม เนื้อพงแก้มมันให้เมีย กับปลาเนี่ยคุณครูมัก ต้มตัวเดียวพ่อ ให้เต็มท้อง
ไข่เต็มท้องกันว่างอยู่
นี่ไปเห็นคุณครูกะจังบ่จมย่ำผัวกินเบียร์นะจ๊ะจมบ่ เว้าแน่จมบ่
จม
อืม
แต่ว่ามือ
และเสียงเมียข่อย
แต่ว่ามือนี้สิขับรถเมื่อบ้านห้ามกินเหล้ากินเบียร์
บ่กินบ่กินเจ้า
เออ
กินข้าวเด้อ
เออ กินข้าว เขาขับรถขับเรือนั่นอันตราย
อืมเสียงน้องไม่อร่อยมึงเนี่ยอยากกินน้ำเพิ่นเคยได้กินพี่น้องครับผมมาหากันเลย เสียงน้องไม่ บ่มีปากขาบ่ค่อยแซ่บ
บ่ได้ใส่ผ้าขาว
อืมยาย ยายคือสดดูเนี่ย
น้ำมันแซ่บ
อืม
สดน้ำก็แซ่บ
บ่
เบาก่อนมันสิลวกลิ้น
อืม อืม แซ่บ เอาแล้วบาดนี้ผมไปตากล้องให้คุณผู้ได้บาดนี้ ได้เบิ่ง
แซ่บอยู่
กินไข่มั้ย
บ่มีไข่
อันนี้ไข่ไหมโอ
นี่บ่ไข่
นั่นเดี๋ยวใค้ร
ยเออ
เต็มท้องอยู่
เต็มท้องอยู่นะแม่อย่างมึงว่าจะปั่นได้บาดนี้ อืมอันนั้นมานั่งกินเนี่ย เป็นไง เดี๋ยวยำก้อนยำก้อน ไข่บางแง่นี่แม่อยู่บ่เห็นบ่เนี่ย
คือไข่บ่สู้เลย
ตามึงก็บ่ดีแท้ตามึงดีแต่ย่ำกูกินเบียร์เจ้ <laughs> อันกูกินเบียร์มึงแนมเห็นนั่นวะ ฮะ เนี่ย
ครับ
ตากล้องให้เมียยายก็เห็นยายกินของสิก็แซ่บอยู่แต่ว่าบ่มักเว้าพื้นคนได้ยายนี่ดีคือหยังได้เนี่ย
โอ้แซ่บ พอกุ้งพอกุ้ง บ่มักว่าเพิ่นคน
นี่แหละ ในเบิ่งผ่านอยู่บ่
แซ่บอยู่
อุ้ยตัวเองลองกินเนื้อปลาโดเบิ่ง
บ่บ่ค่ะบ่มัก
นี่คือเนื้อปลาโด บานนี้เนื้อปลาโดมาแล้วบานนี้ อืมแล้วอืมอันนั้นมันในวันทำได ตรวจบ่ไอ้คุณผู้ก็กำลังมากินข้าวระวังต่ำเล็กเด้อล่ะนั่นก็ได้ท่านได้ถอนอยู่ นี่คือปลาโดให้ลุงตัวเลยตอนนี้ไงลุงตัวลองสิมึงขึ้นเนื้อปลาโด มันแน่นเลย
ปลาโดบ่นี่
อืม มันบ่คือเนื้อปลาคอเด้ เนี่ยมันแน่น ส่วนนี้เนื้อปลาคอ เนื้อปลาคอ โอเคเนี่ยมันแน่นเนาะ แล้วพอจะไว้ให้สมปลาโด ข้างเรื่อง เรียบ
มาเด้อบ่าวเฒ่า
อืม เรียบ
คุณบ่าวเฒ่าไหม ฮะ
แต่พอกินได้แล้วลุงพอนัวเลยเนาะ
อืม อืม มีแห้งท้อง
แซ่บก็กินเหล้ากินเบียร์ได้เนาะ
บ่ว่าแล้ว
อืมกินปลาเค็มหมดเรื่อง อืมสำหรับมื้อนี้ก็แซ่บๆถึงกับพี่น้องฝากกดติดตามวันฉลองกันเด้อกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ ก็สิว่าหมู่ผมสั่งมาบ่สั่งมาบ่แม่นเด้บางคนหมู่บ้านก็ถามว่า จานเท่าไหร่ครับ พี่น้องเพิ่นต่ำไหมเนี่ย ครับ ผมสิต่ำ อืม ต่ำเทียบก็อุ้มลุ่มอยู่ ต่ำเข้มบักหลัง จำ โอ้โหติดตามด้วยขนมเส้นครับผมข้าวปุ้นน้ำข้าวปุ้น
แต่ว่าจะไปถ่ายรูปเอาเรา
โอ้ โอ้ยปุ่นอ่ะ สิสีให้ได้สองร้อยโลปีนี้แหละครับพ่อใหญ่
เออ
ปวดแล้วเออว่าซั่นว่า นี่ครับขนมเส้น
เอาจุดย่างบ่ได้พุ่นละ
โอ้ยผมก็สิ
อืม
กินนักๆกินแน่นๆคือปลาจางมาเบิ่งเนี่ย โอ้ น่ากินมากเลยครับ
สิย่างได้บ่
เดี๋ยวอันนี้ตามเลยเขาย่อยแล้วก็ใส่อีก เนาะพ่อใหญ่สิให้เท่าใดก็ให้ได้ร้อยโลว่าติ
ร้อยแล้ว
มันได้มันลอยแล้ว
ให้นั่นเบิ่ง โอ้ยแซ่บเลยว่ะปวดแล้ว
แต่มันสมัยหนุ่มบ่ได้เมียนเขาแล้ว
อืมจบเลย
อืม
อืม
คันอ้วนมีเงินบ่อึดบ่เอาเด้
ขนมเส้น ขนมเส้นพร้อมกินครับเออข้าวปุ้นบ่
อืม
ข้าวปุ้นพร้อมกินครับ
น้องวันลอง อ้วน
เป้าแซ่บพอเลย
เอิ้นนี่เอโฆษณาเนี่ย
ยังกูยัดกับเขาพุ่นบ้าบ้า บ่บ่กว้างแซ่บครับผมมาเยื่อยเองไว้ก่อน มันโซฟาครับเบิ่ง
เอิ้นนี่เอเนี่ย
โอ้สิตำมันบงให้กินอีก ค่อยๆอยู่นี่เดือนนึงก็ว่าค่อยได้ร้อยโลแท้ว่ะ อืม
เออใหญ่มันอ้วนไปหลายได้วันรองมันหันใจยาก หันใจบ่อิ่มซอกตายได้ง่ายเด้ อีหลีเด้ความดัน
อืม
มันอ้วนหลายล่ะ
เบิ่งที่บอกว่าให้อ้วน
อืม <chuckles> ว่าบ่ให้อ้วนเด้อว่าซั้น
งามเลย
ข้างตายก็ว่าจะได้ปานใดเด้
ส่ำ ใกล้สิส่ำกันแล้วเบิ่ง
แซ่บครับ
อืม
สุดยอดมื้อนี้